กับแก่เอ้ยกับแก่กินตับ
อย่างมาได้มื่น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 
กับแก่เอ้ยกับแก่กิน มื่นมื่นมื่นมาเร็ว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 มันมื่นมันมื่น
มื่น
เด็กๆน่ารักค่ะ
มื่นมื่นมื่น
แมวเป่าเอ้ยมากินตับคนเด้อมากินตับคนเด้อแมวเป่าเอ้ยมากินตับคนเด้อมากินตับคนเด้อ ติงลิงติงลิงลิงติงลิงติง ลิงลิงติงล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 ิง ยายเห็นแต่ว่าปวดทำเพชรอยู่กับบ่เหมือนตา กาแฟก็กินไปแล้วนะคะ
มันมาหม่มมันยังอีกนะมันแย่เจ้า
เด้อ เจ้ากินเจ้าที่จังไหนเจ้านอน
ข่อยกันนอนสั้นนั่น
แล้วก็อยู่ได้วะป้าด
ข่อยมันกับยามัน
ข่อยมันบ่เคยกินยาเนาะ
เจ้าบ่ใครกินยาคือข่อยเนาะ
บ่ทำไรทำนึงข่อยบ่กินเลยแต่ข่อยบ่ โอ้ยอย่าล้ม น่าล้มเลยล้มเลยของน้าอาร์ตล้มมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่นี่มาแล้วมาแล้ว เอาไม่ได้อ่ะ ทำไมไม่ได้อะลูกทำไมไม่เห็นเลย น่า โอ้นี่ไง เพิ่งมาเอาช้าจัง เพิ่งมา ยายเห็นไหมนั่นนั่น หมู มาแล้วหรือยัง มาแล้วหรือยัง สวัสดีค่ะ คุณพี่กูล สวัสดีคุณน้อยนะคะ สวัสดีพี่เยาสวัสดีคุณ อ่านไม่ทันค่ะ สวัสดีคุณประนอม สวัสดีคนสวยเป็นมาสวัสดีคนสวยในคนไหนสวย คนนี้สวย เอ้คนนี้ก็สวย อ๋อคนนี้สวย เอาคนนี้อ่านหน้าจอให้หน่อย เออมามามาโอ้ยมามามาเออมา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 เออมานั่งด้วยกันนั่งด้วยกันมา มามามา มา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 คนไหนสวยคะยกมือขึ้นค่ะ คนไหนสวย เออ บอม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 มาบอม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 มาบอมบอมโนบอมบอมโอ้นอนนอนโอ้นอนมามามา มา อุ้ยมาแล้วน่ะมาแล้ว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 หมีมาแล้วหมีมาแล้วหมีหมีหมีดัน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 หมี ตุ๊กตา หมาหมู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 กระต่ายโน โอ้ยยูทูบเบอร์ ขี่เลยขี่เลยเราขี่เลยขี่คอเลย ปีปีปีดู no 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 ให้น้องนั่งเล่นด้วยให้น้องนั่งด้วย no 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 เออ no no ให้น้องเล่นด้วยเล่นด้วยกันลูกเล่นด้วยกันพี่กับแก้ประกาศพี่ แมวเป้าเอ้ยคนเนอะมันจะจับคนเนอะมันจะจับคนเนอะมันจะจับคนเนอะง่วงแล้วคิดว่าจะง่วงแล้วค่ะพี่น้อง
หนูจก
จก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 
จุก
จก
จุก
จก ดึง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  ไปเฮ็ดกล้องข่อยหยะยันตรงนี้ฮะ เอาไปเฮ็ดกล้องข่อยคือตัวใหญ่ อยู่ที่ไหน เบิ้งทุกมือก็จับบ่ได้ อ่ะจะว่าคนนี้ใครคนนี้ใครคะคนนี้ใครคะ ไม่ว่านี่เปิดเพลงที่พ่อไอ้แม่อยู่ แสงจันทร์ใช้ส่องสะท้อนน้องโนโน ให้น้องเล่นด้วย
นั่ง
เออ ไปเอานั่นมาไปเอานั่นมาไปเอากระลังมาเร็วๆย่างไปเอาย่างไปเอาเลย ย่างไปเอากระลังมา นี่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 เออนั่นแหละดันมาอยู่มานี่นี่มันน้ำน้องพลอยเห็นไหม น้ำพี่พลอยเห็นไหมพี่พลอยอยู่มานี่นี่ อยู่มา อยู่มาโอเค อยู่มา นี่แหละนั่งนี่นี่ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งนั่งนี่ ไม่ได้ยากกัน โอเค โอเคนั่งคนละอันนะ โอเคจ้ะโอ้นอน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 เอเอเอ เอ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 านอนตรงนี้หนูนอนตรงนี้หนูนอนเลยหนูนอนเลย นอนเอเอ เอ เอเอเอ เอ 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 เอเอ มือไกวเปล แม่นี่จีเพลงกล่อม เอเอเอ เอเอเอ อยู่กล่องนี่คือพี่พลอยนะคะอยู่ข้างล่างคือน้องเพชรนะคะ นึกนะเจอถึงถึงเจอถึงถึงเจอหนึ่งแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่หูดมาโล สิบบ่หูดมาโชว์แทนออายสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวอ่ะเปลี่ยนกันนะ กางเกงในสีขาวคือเป็นไงแทนอ โอ้ โอ้ละนะ แค่หลุด ดิ้ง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  ดิ้ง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  หอมจัง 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 หอมหอมคนนี้ก่อน เอ้ยขี้หลังข่อยโยกเลย ดึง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  ดึงโอ้
<laughs>
ลืมหมดซิปลืมหมดซิปแต่งตัวมาดแมน
บ๊ายบาย
แบบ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 ก่อน แบบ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 ส่งฝาแบบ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 ส่งฝาแบบแบบ แบบแบบ วันไหนส่งไฟแบบแบบ วันไหนส่งไฟแบบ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 ส่งฝาแบบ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  ได้เวลา ข้าประจำมาเต้นอาหารผู้ใดโอ้ บ่มาเช็คอินญาติจอดจินเราบ่มาเที่ยวงาน ตรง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  เดี๋ยวน้องนอนตื่นนะก็จะบัดผมนะคะตอนนี้น้องจะนอนนะคะผมยาว โอ้ชื่อเดี๋ยวน้องนอน เอาลองเพลงจ้ะเอ เอ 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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอเอเอ บ
ายบาย
บายบาย เอ